โอ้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 โห
อะไรคะพี่โต้ง
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
ได้ยินชัดเจน
เป็นเสียงปลายฟ้าที่ดังมากระหึ่มอยู่ตลอดเวลาโอ้โห
นึกว่าเสียงหัวใจ โอ้โห
นะฮะวันนี้น้องปลายฟ้านะสุดยอดมากๆนะฮะ
นะคะมาพร้อมกับสายฝนเลยทีเดียวนะคะ อาจจะได้ยินเสียงแบบ
อืม นี่เป็นสาวเอฟเฟกต์โอ้
นี่เป็นยังไง
ยชอบใจเลยอย่างนี้
นะคะ คือตั้งแต่เบรกที่ผ่านมานะคะเราได้เกริ่นในเรื่องราวของเพลงของน้องปลายฟ้าไว้
ครับ ของเพลงที่บอกว่าเพลงจังหวะสนุกสนุกเพลงอะไรนะเมื่อสักครู่นี้
เออ นะ
มนรักพักคนรักแฟน
มนรักพักคนรักแฟนอ่าในเนื้อหาของเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
คนรักพักคนรักแฟนนะคะ
แบบล้อเลียนการเมืองนิดๆค่ะแล้วก็
ล้อเลียนยังไงล้อเลียนยังไงล้อเลียนยังไงเป็นลักษณะแบบ
สนุกสนุก
เนื้อหาประมาณไหนแบบว่ายังไงบ้าง
อือหือ
ประมาณแบบ <laughs> ขู่แฟนนิดนึงอะไรเงี้ย
ครูแฟนบอกนี่
แฟน
แบบฉันจะเป็นฝ่ายแค้นนะเธออย่าอะไรนะอะไรเงี้ย
เธออย่า อ๋
อ๋
มีกิ๊ก
อประมาณว่า
อ
กักอะไรไม่ได้นะ
เธอเนี่ยอย่าได้ไปมีกิ๊กมีกั๊กที่ไหนนะเพราะถ้าเธอมีนี่ฉันนี่จะเป็นฝ่ายแค้นให้เธอเอง
อืม ใช่
โดนแน่
ประมาณนั้น
โดนแน่โอ้โหมี
อะไรประมาณ
โอ้โห
คมคูมีคม
ออกแนวสาวดุนะ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้
ทำไมคะ
ต้องต้องต้องได้ฟังเนื้อหาของเพลงนิดนึง
อืม
อ่ะดีไหมดีไหม
ฟังอยากฟัง ขอสักนิดหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อืม
อะไรคะ
ค่ะ
สมาชิกหลันพรรคคนรักแฟนได้เสียงคะแนนมาจากหัวใจการเมืองไม่ยุ่งเพราะทุนไม่หนัก มาเล่นการรักที่ส่ออันตราย
โอ้ วิเด็ดอะเด็ดเด็ดเด็ด
ใช่ใช่ใช่นะคะ
นี่ต้องจำไว้เลย
รู้สึกว่าเพลงเก๋ดีเนาะ
อืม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 นะฮะ
อืมนะคะหยิบยกยกหยิบยกเอาเรื่องต่างๆรอบตัวมาเป็นเพลงได้
ใช่ใช่ใช่นะฮะอ่ะนะครับนี่คืองานเพลงที่สอง
นะคะ ค่ะ
ของซิงเกิลนี้นะฮะที่นำมาฝากกันนะฮะแต่ไม่ได้หยุดแต่เพียงเท่านั้นนะฮะพูดถึงเบื้องหลังกันบ้างการทำงานตรงจุดนี้เนี่ยด้วยการที่เรามาอยู่ชายคาของค่ายเพลง
อืม ค่ะ ค่ะอืม ผักเป็นอืม
ผักเป็นเรคคอร์ดเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านพี่ป๊อกมังละนะฮะพี่ยากาแฟนะฮะหลายๆคนที่ช่วยกันดูแลเป็นยังไงบ้างการทำงานร่วมกันตรงนี้
อืม ยากาแฟ อืม
กดดันไหมเออกดดันไหมแบบพี่เขาแบบดุเปล่าอะไรเห็นหลายคนมันนินทาให้ฟังเลย
เออบอกว่าดุอะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> บอกว่าเคี้ยวมากๆ
ก็
อืม
แล้วเรา
มีมีบ้างค่ะ
มีบ้าง
อืมอืม
ก็อยากให้แบบงานออกมาดีแล้วก็
อืมอืมอืม
เราก็แบบตื่นเต้นด้วยแหละแล้ว หลายๆอย่างค่ะ
อืมอืม
คือกลัวทำไม่ได้กลัวไปหมดอะไรเงี้ย
อืมก็เลยกลัวกลัวกลัวก็เลยกลัว
กลัวกลัวกลัว
ก็เลยกลัวเลยทีเดียวนะฮะ
ในขณะที่พูดปลายฟ้าไม่กล้ามองหน้าพี่ยาเลยนะตอนนี้ตัวเกร็งมากเลยเพราะยืนอยู่ยืนดูอยู่นะคะ
<laughs> คือจริงๆต้องบอกว่านะฮะจากการที่เรา มามองย้อนดูการทำงานของตัวเองจากการที่เราได้มีหลายๆคนให้การดูแลตรงนี้และเราเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
ก็
ในการร้อง
ซ้อมทุกวันนะคะ
อืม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 
ก็ฟังในรถฟังในห้อง ไปขับรถไปไหนก็ฟังฟังเพลงตัวเอง
อืมนะฮะ
ก็ร้องไปในรถอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถือได้ว่าในส่วนของความรู้สึกของตัวเองว่าเออกับการที่เมื่อก่อนนี้เราอาจจะเฮ้ยแค่ร้องแบบนี้แต่พอวันหนึ่งพอมาอยู่ในการดูแลของพี่ๆเขามีเทคนิคต่างๆนำมาพัฒนาปรับปรุงแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองนี้ร้องดีขึ้นในลักษณะนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะในส่วนของสองเพลงซิงเกิลนะคะที่ปล่อยออกไปนะคะเป็นสไตล์ไหนคะลูกทุ่งป๊อปลูกทุ่งร่วมสมัยลูกทุ่งจ๋าหรือว่าเป็นแนวไหนคะหมอลำ
ลูกทุ่งร่วมสมัยอะค่ะ
เป็นร่วมสมัยใช่ไหมคะแล้ว
อืม เป็นออกมานิยมนิดนึงในลักษณะนั้น
ค่ะแล้วก็เป็นแนวที่เราถนัดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ถนัดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบร้องเพลงด้วยใช่ไหมในเมื่อเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแล้วเนี่ยนะคะศิลปินที่เรายึดถือเป็นแบบอย่างดีกว่านะคะว่าอุ๊ยคนนี้แหละใช่เลยของเราคือใครคะ
หญิงทิติการค่ะ
พี่หญิงทิติการ
แตกต่างจากลุก
ใช่
อือหือ
มากๆนะฮะเราลุกมองดูลุกแล้วเรานึกว่าน่าจะเป็นใบเตยอาชญา
เช็คเรตติ้งกันเลย
อ๋อเอานึกว่าจะเป็นอย่างนี้เลย
อุ้ยจะพูดถึงพี่หญิงทิติการนี่เขาเส้นเสียงเขาเอกลักษณ์มากๆเลยใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
ทำไมถึงชอบตัวพี่หญิงอะคะ
เป็นผู้หญิงที่เสียงดีมากๆชอบค่ะ
อืม
ผู้หญิงที่เก่งเลยค่ะ
นะคะ
เสียงดี
แล้วแล้วเพลงไหนที่ที่ที่เราชอบค่ะเพลงของพี่หญิง
ไม่มีเธอจะบอกรักใครค่ะ
ไม่เธอจะบอกรักใคร
โอ้โหนะฮะอย่างนี้ก็ไม่ได้เลยสิเนี่ย
ทำไมคะพี่โต้ง
โอ้โหนี่นะฮะหลายๆคนนี่ต่างก็มีอ่าการชื่นชอบศิลปินต่างๆ
ใช่
ก็ต้องร้องเพลงศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบนี้ได้
ใช่นะคะ
ไหนชอบหญิงนะก็ลองร้องเพลงหญิงให้เราฟังสักหน่อย
อ่า หญิงในเวอร์ชันของปลายฟ้า
ในเวอร์ชันของปลายฟ้าที่มาคลื่นคลื่น
เออ นะคะ
เออ
ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ไม่มีใจจะให้เธอไม่ใช่เธอ บอกคำรักสักครั้งก็ซึ้งเสมอ รักมีให้เธอให้แต่เธอคนเดียว
โอ้โห
เพราะมากชอบนะคะอืมนะคะ
เนอะ น่าฟังอ่ะ
ใช่ใช่ทำไมต้องเขินเนี่ยพี่โต้ง
ไม่เวลาเขาร้องอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติไงเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้เขาร้องเพลงบ่อยๆเพราะเวลาที่เขาร้องเพลงบ่อยเนี่ยเราได้ฟังเสียงเขาแบบเต็มๆมาก
อืม ค่ะ มีความสุขใช่ไหม
ๆมีความสุขมีความสุขมีความสุขใช่ใช่
นะคะ เออมาพูดถึงเรื่องเพลงกันต่อแล้วกันเนาะตอนนี้เอ็ม
อืมอืม
วี เป็นยังไงบ้างคะ
เอ็ม วี ก็ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนื้อหาใน เอ็ม วี เป็นประมาณไหนเอ่ย
เนื้อเรื่องเนื้อ
ในยาม
เนื้อเรื่องอ่าเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องในเอ็ม
เรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง
วี เป็นประมาณไหนคะ
เออเนื้อเรื่องเป็นยังไง
ในยามที่เราเหินห่างก็แบบไป ทำงานต่างจังหวัด
ค่ะ
สักพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วคิดถึงแฟนก็แบบบรรยากาศเหงาๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมมีความเหงา มีความคิดถึงกัน มีความเหินห่าง
ใช
แล้วก็มีความคิดเล็กคิดน้อย
่
คิดจุกคิดจิก จะไปอย่างนั้นอย่างนี้
คิดหมดทุกอย่าง
อืม
ไหม อะไรอย่างนี้
นะคะ
นี่คือความทรมานของความเหินห่าง เพราะฉะนั้นในเพลงนี้จึงมีเนื้อหาที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว ต้องเข้าไปดูได้ที่ไหนครับ
เอ่อใน YouTube เลยค่ะ
YouTube
ใช่
ปลายฟ้า
เลย
นะฮะ
ห้าหกนะคะ
ปลายฟ้าเข้าไป search เข้าไปดูได้เลยปลายฟ้าห้าหก
ได้เลย นะคะอ่ะมาถึงช่วงนี้ไปเบรกกันสักครู่เดียวนะคะ เวลาช่วงหน้ายังมีอยู่อีกอีกหนึ่งเบรกด้วยนะคะ
เห็นสวยเซ็กซี่แบบนี้นะฮะ เธอคนนี้ในเรื่องราวต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นวัยเยาว์
ค่ะ
เป็นสาวและเป็นสาวเซ็กซี่แบบนี้
ใช่แล้ว
จะมีวีรกรรมอะไรแบบไหนอย่างไรช่วงหน้า เอ้ยช่วงหน้านะฮะต้องมาคอยติดตามรับชมนะฮะกับธนบุรีวาไรตี้แกะกล่องเพลงดังของเราครับ
ช่วงหน้านะคะ ใช่แล้วอ่าฮะถูกต้องค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
คุณรู้ไหมหนาวนี้มีอะไร
ก็มีหมอกไง
ไม่ใช่
งั้นก็มีเธอไง
ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ
อ้าว
หนาวนี้เรามีบุญมาฝากครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ พบ unseen แห่งศรัทธากับโปรแกรมชวนกันเที่ยวเหนือ สัมผัสความเชื่อทางวัฒนธรรม เลิศล้ำปัตตภีกับการสักการะพระพุทธชินราช ตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืน สักการะพระพุทธบาทสี่พระองค์ ลอยกระทงดินแดนล้านนา เดินในบาซ่ายามราตรีเพลินกันยาวๆ กับทัวร์ทั่วไทย ไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดสนใจโทรเลย ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ หนาวนี้มีบุญมาฝากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไก่วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี
สาธุ
คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่น ชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์ม ชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อคลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมัน บัตรราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ สายด่วนโทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า อาทิตย์ที่สองธันวาคมแล้วจะรออะไรล่ะครับ
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ ไป
อะไรคะพี่โต้ง <laughs> กลับเข้ามาอยู่กับเรากันต่อนะคะกับธนบุรีวาไรตี้นะคะ ช่วงนี้พี่โต้งดูละรื่น
คือ
ร่าเริง
ต้องเข้าใจว่าการที่เราได้นั่งพูดคุยกับน้องร้องอ่าน้องปลายฟ้าอย่างนี้
ใช่แล้ว ค่ะ
ท่ามกลางเสียงคลืนคลืนของ sound effect ของเราเนี่ยไม่รู้จะเยอะไปถึงไหนอะไร
อืม <laughs> นี่ไงสมกับชื่อเลยปลายฟ้าห้าหกเห็นไหมฟ้ามา
นี่คือ นี่คือเป็นเทคนิคเลยนะที่หลายๆคนจะต้องจดจำนักร้องสาวมากความสามารถคนนี้ได้
เทคนิค ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
นะฮะปลายฟ้า
อืม
ได้ฟังเสียงฟ้าร้องทีไรโอ้ปลายฟ้า
ปลายฟ้าเลยนะคะ
แน่นอนจริงๆ
อ่ะมาถามถึงกระแสดีกว่า กระแสตอบรับในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ในผลงานเพลงนี้ครับ
อืม
ก็อยู่ใน YouTube นะคะ แล้วก็มีส่งไปให้แม่เปิดด้วย
ค่ะ
อืมนะฮะ
แม่เป็นดีเจชุมชนอยู่ที่บ้าน
เรียกได้ว่ากระจายไปตามสถานีวิทยุต่างๆ
อืมนะคะ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะแฟน
ก็มีก็มีขอกันมาเยอะค่ะ
ๆมีขอกันเข้ามาเยอะเลยใช่ไหม
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
เห็นไหมวิธีการคิดนะเราต้องเริ่มต้นจากคนใกล้ตัวก่อน
ใช่ถูกต้อง
เราต้องเป็นที่ยอมรับของคนในครอบครัวก่อน
อืมนะก็มีคุณแม่สนับสนุนคุณแม่ช่วยเป็นแรงผลักดันให้ใช่ไหมคะ
ใช่ อืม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 
ก็เอ่อเห็นบอกว่าเป็นคนสกลนครเดี๋ยวให้พูดถึงดีกว่าเนาะ
วีรกรรมของตัวเองหน่อย
เออนะคะ
อ่าสมัยตอนที่ยังเด็กเราเคยสร้างวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้างอย่างเช่นอะไรที่แบบประทับใจในตอนเด็กของเราความประทับใจในตอนเด็ก
ประทับใจก็ <laughs> มีตอนมสามค่ะ
อ๋อตอน
ร้องเพลงได้ที่หนึ่งของห้อง <laughs> เพราะว่าเต้นเต้นด้วยอะไรเงี้ย
อืมประกวด แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวในห้องนี้มีกี่คน
<laughs> สามสิบคน
<laughs> มีสามสิบคนสิ
โอ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่ได้ที่หนึ่งเลยใช่ไหม
เออ
ค่ะ
ก็เลยประทับใจ
ค่ะ
จำได้ไหมเพลงที่เราร้องในตอนนั้นเพลงอะไร
ดาวเรืองดาวโรยค่ะ
โอ้โห
อืมพวงเลย
ไม่ธรรมดานะอืม
อื มนะคะแสดงว่าก็เป็นคนที่ชื่นชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืมอืม
ก็ส่งผลให้วันเนี้ยนะได้มาเป็นศิลปินเต็มตัวนะคะแล้วเอ่อตอนที่อยู่เราอยู่ที่สกลนะคะอยากจะให้เล่าถึงความความประทับใจในจังหวัดสกลนครดีกว่านะคะว่ามีอะไรที่อยากแนะนำให้เอ่อคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวบ้างเออนะคะมีอะไรบ้าง
ไปเที่ยวกันอ่า ในฐานะเราเป็นคนสาวผู้ไทยเองเสียเออเรามีอย่างจะสิแนะนำให้กับพี่น้องที่เพิ่นติดตามรับชมรับฟังรับชมอยู่เออไปเที่ยวทั้งสกลบ้านเรา
อืม อืม อืม
ก็มีพระตำหนักภูพานนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่ออำเภอหนองหาน
อืมอืม
ก็อยากให้ไปเที่ยวไปชมเพราะว่าอากาศก็ดีนะจ๊ะ
อืมอืมอืมนะฮะ
อืม
ก็อยากให้หลายๆคนไปโซโอ้ย
ไม่ใช่
<laughs> พอได้เนาะเออพอพอได้นะพอได้พอได้พอได้นะ
พอได้พอได้ พอได้พอได้พอได้นะคะ แล้วเรื่องราวของบุคลิกภาพล่ะคะเห็นเป็นคนเรียบร้อยมากๆเลยเนาะนะคะแล้วชีวิตจริงเราเรียบร้อยแบบนี้หรือเปล่า
เออใช่ใช่
ก็
หรือว่าเป็นคนพูดน้อยอย่างนี้
ก็พูดน้อยค่ะ
เป็นคนพูดน้อยใช่ไหม
ค่ะ
แต่เวลาเขาอยู่หน้าเวทีเขาพูดไม่หยุดเลยนะอ้าวสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะปลายฟ้าค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมคะแบบนี้หรือเปล่าคะ
อืม
ไม่ไม่ถึงขนาดนี้นะ
ไม่ถึงขนาดนี้นะคะ
อ่ะอันนี้จะเยอะไปนิดนึง
นิดนึงนะคะอ่ะมาพูดถึงเรื่องราวส่วนตัวนิดนึงดีกว่านะคะเห็นสวยขนาดนี้นะคะเรียบร้อยขนาดนี้เนี่ยมีหนุ่มมาดูแลหัวใจหรือยังเอ่ย
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเลยใช่ไหม
แสดงว่า
มีแต่คนมีเจ้าของทั้งนั้น
อ๋อมีแต่คนมีเจ้าของทั้งนั้นเลยนะฮะมันสะเทือนใจเหรอคะพี่โต้งต้องสะดุ้งด้วย
ไม่นะไม่นะ
นะคะ
ไม่รู้นะ <laughs> ไม่ขอแสดงความคิดเห็นนะ
อ่าโอเคอย่าร้อนรน
สเปคหนุ่มดีกว่าสเปคหนุ่มสเปคหนุ่มในฝันนะคนที่อยากจะให้เข้ามาดูแลชีวิตของเรามีระหว่างพี่โต้งอย่างเงี้ยอ่ากับพี่โต้งอย่างงี้คิดว่าจะเลือกใคร
อ่า อืม ค่ะ ไม่เลือก <laughs> ตอบแทนน้องเขา
<laughs> อ่ะนะฮะสเปคหนุ่มของเราเป็นแบบไหนยังไง
อ่า
เอ่อชอบผู้ชายอบอุ่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ชอบผู้ใหญ่
เอาละฮะชอบผู้ชายโอเคโอเค
รู้สึกว่าจะตรงกับโปรดิวเซอร์ของเราเลยนะอบอุ่นยังไงไม่รู้นะ <laughs> อ๋อจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลเราได้อะไรอย่างงี้ใช่
ใช
อืม่
ไหม
ก็สุภาพประมาณเนี้ยค่ะ
สุภาพเป็นสุภาพบุรุษด้วย
หน้าตาไม่ไม่เท่าไหร่
ไม่ได้ fix เท่าไหร่
ไม่ได้ฟิก
แต่
เอา
สุภาพแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ดูแลเราได้ประมาณเนี้ย
อืมแล้วต้องขาวต้องดำอะไรอย่างนี้
อันนี้ไม่ไม่ค่ะ
ไหม
ดูมันโยนดูมันโยนดูโยนให้ดูโยนให้
ไม่กำลังจะโยนว่าพี่เราจะมีหวังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
เข้าทางเลยนะ
เขาทางเขาทางนะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจก็อย่างนี้ยังโสดอย่างว่าหนุ่มๆก็แจกขนมจีบได้
เออนะ อืม
นะคะ
ใช่ใช่อ่ะนะฮะถือได้ว่านี่คือความสดใสความน่ารักนะฮะของศิลปินนักร้องคนนี้ปลายฟ้าห้าเก้า
ห้าหก
ห้าหก
น่ะเห็นไหมทุกคนจะจดจำได้เลยเห็นไหมถ้าโต้งบอกว่าห้าหกก็ไม่ตลกกันสิ
อ่าฮะ อ่า
ปลายฟ้าห้าหก
ค่ะ
นะฮะก็ถือได้ว่านะฮะมาสร้างสีสันให้กับช่วงเวลาแกะกล่องป้ายแดงเพลงเราเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้ว
ในรายการของเราเนี่ยนะฮะนอกจากนี้นอกจากการร้องเพลงทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
อืม
อ่าอาจจะเป็นถ่ายแบบไหมเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามีงานอย่างอื่นไหมแบบนอกจากการร้องเพลง
ไม่มีอะค่ะก็ร้องเพลงอย่างเดียว
ไม่มี คือถ้าใครอยากติดต่อนะให้ไปเดินแบบที่ไหนก็ติดต่อได้
ร้องเพลงอย่างเดียว ติดต่อได้แสดงละครก็ติดต่อได้อืม
ชอบอยู่ แสดงละครก็ติดต่อได้อืม
นะคะเอาล่ะมาถึงช่วงนี้นะเดี๋ยวให้ปลายฟ้านะคะฝากอะไรถึงถึงคุณผู้ชมดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วครับ
อืม
ก็ขอฝากผลงานซิงเกิลแรกด้วยนะคะ เพราะว่าตั้งใจมาก ก็อยากให้แฟนเพลงทุกคนชื่นชอบ แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ปลายฟ้าด้วยนะคะ
อืมนะคะโอ้โหน่ารักขนาดนี้ไม่เป็นกำลังใจคงไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่โต้ง
รักหมดหัวใจถูต้องถูต้องถู
ต้องถูด้วยนะคะ
ต้องถูด้วย
เอาล่ะนะคะวันนี้เนี่ยก็อวยพรแล้วกันเนาะขอให้น้องปลายฟ้าห้าหกนะคะประสบความสำเร็จนะคะทั้ง
นะฮะ อืมอืม
ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวของชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องราวของการร้องเพลงด้วยละกันดังๆเป็นพลุแตกเหมือนเสียงฟ้าตอนนี้เลย
ใช่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือได้ว่าหลายๆความสำเร็จเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้นะฮะก็จากการได้รับการตอบรับจากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนั่นเองนะครับชื่นชอบปลายฟ้านะฮะผลงานเพลงของเธอก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนและช่องทางดาวน์โหลดต่างๆเดี๋ยวมีมาอัปเดตอย่างไรนะฮะเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวเราจะได้มาแจ้งกันอีกที
ใช่ติดตามรับชมที่นี่แหละธนบุรีวาไรตี้ของเรานะคะ
และที่สุดในวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณไปยังศิลปินนักร้องรับเชิญของเรา
ใช่แล้วนะ
น้องปลายฟ้านั่นเองขอบคุณมากๆนะครับ
ห้าหกสวัสดีค่ะ
นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ความสนุกสนานกับช่วงแกะกล่องป้ายแดงของเราเนี่ยนะฮะกับธนบุรีวาไรตี้นะฮะก็คงจะหมดเวลาลงแล้ว
ค่ะ อืม ถูกต้อง
โชคดีมีความสุขทุกท่านแล้วพบกันสัปดาห์หน้าสิเป็นผู้ใดจะไหนมานั่งเบาโน่หัวมวนน้ำกันต้องคอยติดตามรับชมในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกทุ่งคนธนบุรี
ในยามที่เราเหินห่างอย่างนี้ เก็บรักเอาไว้ให้ดีอย่าจืดจาง มันคอยดูแลหัวใจ เอาไว้เมื่อยามไกลห่างอย่าปล่อยใจให้ลาร้าง นะเธอ ในยามที่เราเหินห่างอ้อมแขน อย่าให้ใครเข้ามาแทนที่ฉัน อดทนและจงรอคอยในการกลับมาพบกันโปรดถนอมในความสัมพันธ์ รักเรา ห่างเธอด้วยความจำใจ ห่างไกลด้วยความจำเป็น แต่รักนั้นยังชัดเจนคือเธอเสมอในใจ ห่างเธอแค่เพียงร่างกายห่างไกลแค่เพียงสายตา แต่ใจไม่เคยร้างลายังปรารถนา เพียงเธอ ในยามที่เราเหินห่างอยากรู้ เธอรักคิดถึงฉันอยู่ใช่ไหม ไม่นานฉันจะกลับมา ทำตามสัญญาหัวใจโปรดจำไว้ ว่าฉัน รักเธอ ห่างเธอด้วยความจำใจ ห่างไกลด้วยความจำเป็น แต่รักนั้นยังชัดเจนคือเธอเสมอในใจ ห่างเธอแค่เพียงร่างกายห่างไกลแค่เพียงสายตา แต่ใจไม่เคยร้างลายังปรารถนาเพียงเธอ ในยามที่เราเหินห่างอยากรู้ เธอรักคิดถึงฉันอยู่ใช่ไหม ไม่นานฉันจะกลับมา ทำตามสัญญาหัวใจโปรดจำไว้ ว่าฉัน รักเธอ ไม่นานฉันจะกลับมา ทำตามสัญญาหัวใจโปรดจำไว้ ว่าฉัน รักเธอ โปรดจำไว้ ว่าฉัน รักเธอ
คุณรู้ไหมหนาวนี้มีอะไร
ก็มีหมอกไง
ไม่ใช่
งั้นก็มีเธอไง
ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ
อ้าว
หนาวนี้เรามีบุญมาฝากครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ พบอันซีนแห่งศรัทธากับโปรแกรมชวนกันเที่ยวเหนือ สัมผัสความเชื่อทางวัฒนธรรม เลิศล้ำปัตตภีกับการสักการะพระพุทธชินราช ตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืน สักการะพระพุทธบาทสี่พระองค์ ลอยกระทงดินแดนล้านนา เดินในบาซ่ายามราตรีเพลินกันยาวๆ กับทัวร์ทั่วไทย ไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดสนใจโทรเลย ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ หนาวนี้มีบุญมาฝากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไกด์วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี
สาธุ
คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่น ชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์ม ชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อคลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมัน บัตรราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ สายด่วนโทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า อาทิตย์ที่สองธันวาคมแล้วจะรออะไรล่ะครับ
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวอะ
ทั้งปีอ่ะ จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ โทรหาเราสิคะ